<laughs> สຽວเนาะ สຽວ หมด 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 กราบสบายดีและก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMAPKP channel เนาะ วันนี้อยู่กับข้อยคำวานเนาะ คือวันนี้เฮากะอยู่ท่ามกลางป่าลึกคือเก่าเนาะ คือวันนี้เฮาสิมาถ่ายิงกระฮอกเนาะ หรือว่าถ่ายิงโตกระฮอก หรือว่าโตอีเห็นต่างๆ เนาะ เพราะว่ามันมีหมากไม้อยู่ในป่าแห่งนี้เนาะ ซึ่งป่าแห่งนี้ก็ กินสมกัด หลายคนก็อาจคือสิได้เบิ่งแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นที่ของอาข่าน้อยเนาะ อาข่าน้อยได้สร้างที่พัก สร้างกระท่อมไว้เนาะ อยู่บนต้นไม้เนาะ เมื่อ 4 ถึง 5 วันก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็บ่ได้มาเหยียบอยู่นี่เนาะ แล้วก็ตอนนี้อาข่าน้อยก็ไปธุระเนาะ ไปอยู่ห้วยทรายเนาะ อยู่บ่อแก้วเนาะ อยู่ในลาวเนาะ วันนี้ก็เลย คือ พอดีเมื่อวานเนาะ พอดีเมื่อวานอ้ายเขยมาเนาะ อ้ายเขยผ่านมาทางนี้แล้วก็เห็นผลไม้เนาะ เห็นกระฮอกกินอยู่เนาะ เขายิงได้มาห้าโตเนาะ วันนี้พวกเฮาก็เลยสิมารอท่าเนาะ รอท่ายิงเนาะ โอเค ตอนนี้เฮาสิปีนขึ้นไปอยู่ต้นไม้พุ้นเนาะ แล้วก็สิท่ายิงโตกระฮอกหรือว่าโตอีเห็นต่างๆ เนาะ บ่ฮู้ว่าโตอีเห็นสิออกมาบ่เนาะ แต่ว่าโตกระฮอกนี่แน่นอนว่ามีอยู่เนาะ นี่ บ่อนนั่นแหละ เฮาสิขึ้นไปเนาะ สิปีนขึ้นไป นี่เห็นบ่ กระท่อม นี่ นั่นเนี่ย คืออาข่าน้อยมาสร้างไว้เนาะ อาข่าน้อยมาสร้างไว้เมื่อ 3 ถึง 4 วันก่อนเนาะ วันนี้เฮาสิเฝ้าตัวนั้น แล้วก็ยิงกระฮอกผลไม้ต้นนี้เนาะ อยู่บนสุดเนาะ โอเค ตอนเฝ้าเนาะ อาจสิบ่ได้เห็นเนาะ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะ ถ่ายบ่ได้เนาะ แล้วก็ปักบ่ได้เนาะ เฮาก็ได้ปีนต้นไม้ด้วย พอดีบ่มีไม้กันสั่นด้วยเนาะ นี่เฮาสิเฝ้าบนหั้นเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ โอเค โอเค ทุกคน ตอนนี้เฮากะขึ้นมาที่ ปีนขึ้นต้นไม้ของ เป็นกระท่อมบนต้นไม้ของอาข่าน้อยเนาะ คือเมื่อ 4 ถึง 5 วันก่อนมาสร้างไว้เนาะ เนี่ย ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย ความสูงกะบ่ปานใดเนาะ แต่ว่าเบิ่งลงไปมันกะสูงนิดหนึ่งเนาะ สูงกะสูงหลายเติบ อ๋อ ปีนขึ้นมานี่ประมาณ 10 นาทีกว่า ฮอด 15 นาที ปีนขึ้นก็สบายนะ เพราะว่ามันมีง่าไม้แล้วก็มีเชือกแบบเนี้ย นี่ บ่แม่นตัวนี้ ໄປໃສໝົດແລ້ວວະ? ແບບມັນມີເຊືອກຂອງທຳມະຊາດແບບນີ້ນະເນາະ ມັນຂຶ້ນມາແລ້ວກໍໄປກ່ຽວໃສ່ງ່າຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍໆເນາະ. ມັນມີຫຼາຍອັນ ແລ້ວກໍເຮົາປີ້ນຂຶ້ນມາຢູ່ຫັ້ນເນາະ ຄວາມງ່າຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາຝອຍຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ຄືຖ້າຝອຍຫຼາຍໂຕໜູ ຫຼືວ່າໂຕກະຮອກເນາະ ຊິບໍ່ມາເນາະ. ເຮົາຊິຖ້າຍິງໂຕກະຮອກ ນີ້ໃນຕົ້ນນີ້ເນາະ ໃນຕົ້ນນີ້ເນາະ ສູງໆກວ່ານີ້ເນາະ. ນີ້ຄືຕອນນີ້ເຮົາຊິຖ້າຍິງກະຮອກເນາະ ອາວຸດເຮົາກໍເອົາມາແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າເອົາປະຢູ່ທາງຫຼັງເນາະ ເພາະວ່າອາວຸດບໍ່ ຄືເວົ້າສັ້ນໆເນາະ ດຽວຕາເຂົາຊິດຳເນາະ ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ເຫັນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວນີ້ກໍມີແຕ່ຖ້າເບິ່ງຜົນເທົ່ານັ້ນເນາະ ວ່າໄດ້ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ແລ້ວຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງເດີ ຕອນນີ້ເຮົາຊິເຝົ້າໂຕກະຮອກກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວຕັດໄປທີ່ຕອນສະຫຼຸບຜົນເນາະ ບາຍ. <laughs> ສຽວເນາະ ສຽວ. ໝົດ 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 ໝົດ. ນີ້ເນາະ ດຽວນີ້ກະມືດຄ່ຳແລ້ວເນາະ. นี่ก็เป็นกระท่อมอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะ ที่อาข่าน้อยมาสร้างเนาะ นี่ก็เป็นตากล้องอาข่าน้อย เฮามานำกันสองคนเนาะ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ພື້ນດິນ โอ้ ສູງ ສູງ ສູງ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະເຝົ້າດົນພໍສົມຄວນເນາະ ຄືຕອນນີ້ເຮົາກະໄດ້ແຄ່ໂຕດຽວເນາະ ເມື່ອກີ້ຕົກໄປຢູ່ຫັ້ນເນາະ ເບິ່ງບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເນາະ ຄືເຮົາກະເຝົ້າໄດ້ດົນເຕີບ ຕອນນີ້ກໍປະມານ ໝົດແລ້ວ
ເບິ່ງ
ຮະ
ເວີ
ອາດຈະແລ້ວ
ເວີໂມງ
ຄືຕອນນີ້ກໍ 9 ໂມງເນາະ 9 ໂມງ ຫຼືວ່າ 3 ທຸ່ມເນາະ ແມ່ນບໍ່? 3 ທຸ່ມ ພາສາໄທຮຽກວ່າ 3 ທຸ່ມເນາະ ຕອນນີ້ກໍ 3 ທຸ່ມແລ້ວ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄປ ໄດ້ແຄ່ໂຕດຽວນະ ຊິໄປລົງກິນອາຫານກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຫິວມາກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາແຕ່ຕອນແລງ ຕອນປະມານ 2 ໂມງປາຍ 3 ໂມງເນາະ ແລ້ວກໍລໍແຖວນີ້ແຫຼະເນາະ ແຖວໆນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າແຕ່ສວຍເນາະ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍຫິວເຂົ້າຮອບດຶກແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາຊິລົງໄປກໍ່ໄຟແລ້ວກໍທຳອາຫານເນາະ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ໂຕກະຮອກໂຕໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ນີ້ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ ຢູ່ລຸ່ມເນາະ ດຽວເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິເຫັນຢູ່ບໍ່ ບ່ອນໃດວະ?
บ่อนหั้นแหละ บ่เห็นเนาะ ซูมเข้าก็บ่เห็น นี่ๆ นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นบ่ โอเค ตอนนี้คือเฮาอันนั้นก่อนเนาะ เฮาสิลงไปทำอาหารกินก่อนเนาะ โอเค แล้วเจอกันบนข้างล่างเลยเนาะ ด้านล่างเลยเนาะ ไป เมื่อกี้เห็นตกมาอยู่แถวๆ นี้เนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน ตอนนี้เฮาก็ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วนะ นี่ บ่อนเมื่อกี้เฮาขึ้นไปเนาะ สิเป็นบ่อนนู่นเนาะ พุ้นเห็นบ่ ตอนนี้เฮาหา โอ้ เจอแล้ว นี่ พอดีเห็นปุ๊บ นี่ โห โดนหัวเนาะ โดนหัวเลย นี่ ตอนนี้เฮาสิไปทำอาหารกันเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้กระฮอกมาตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิทำการก่อไฟแล้วก็ทำอาหารกินเนาะ หรือว่าย่างโตกระฮอกกินเนาะ โอเค ก่อไฟก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้เฮากะก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้คือเฮากะสิถอนขนโตกระฮอกเนาะ นี่ บ่ใหญ่เนาะ โตกระฮอกเนาะ โตน้อยเนาะ นี่โดนหัวเนาะ หัวแตกเลย โอ้ โอเค ตอนนี้เฮากะเผามันแล้วก็ถอนขนเนาะ บ่มีน้ำสิล้างเนาะ เพราะว่านี่บ่แม่นอยู่ห้วยเนาะ มันเป็นอยู่คล้ายคือกับห้วยเนาะ แต่ว่ามันบ่มีน้ำเนาะ น้ำมันแห้งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่เผาแล้วก็ถอนขนเนาะ ถอนขนแล้วก็ย่างกินเลยเนาะ บ่จำเป็นต้องเอาน้ำล้างเนาะ มันมีกลิ่นหอม รสชาติของมัน แล้วก็แซ่บดีเนาะ บ่จำเป็นต้องเอาน้ำล้างเนาะ นี่ ตอนนี้เฮาบ่มีน้ำล้างเนาะ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็เอาขี้ถิ่มเนาะ นี่ ถิ่มไป ถิ่มเนาะ เกลือแป้งนัวบ่ทาก็ได้เนาะ จักหน่อยเฮาสิเอาไว้จ้ำแจ่วกินอย่างเดียวเนาะ เอาขี้มันถิ่ม นี่ โอ้ โอเค ตอนนี้เฮาก็สิเอาไปย่างเนาะ แต่ก่อนอื่นเฮาต้องซอกไม้เหี้ยก่อน ต้องแปงไม้เหี้ยก่อน ไม้เหี้ยมีไหม ก้นมัน ขี้ นี่ ตอนนี้เฮาเอาไม้เหี้ยก่อน หัวนี่ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮากะ นี่ ใส่ไม้เหี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิเผาเนาะ บ่แม่น สิย่างเนาะ นี่ ถ่านไฟโคตรแดงเลย นี่ เฮาค่อยๆ ย่างไปเนาะ บ่ต้องรีบฟ้าวเนาะ โอเค เฮาสิปล่อยไว้ประมาณ 30 นาที หรือว่า 20 กว่านาทีก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนสุกเนาะ โอเค นี่ โห นี่ กำลังสิสุกเนาะ แล้วกำลังออกน้ำมันเนาะ เฮ้ย เฮาเห็นตัวจักจั่นเด้ นี่ๆ เห็นบ่ เห็นบ่ จักจั่น จักจั่น เฮาจับมาปิ้งกิน นี่ จักจั่น นี่เป็นตัวจักจั่นเนาะ นี่ ตอนนี้เฮาสิเผาตัวนี้กินก่อนเนาะ <laughs> จับใส่ยัดกินแล้ว นี่ตัวจักจั่นเนาะ ตอนนี้ตัวกระฮอกก็กำลังออกน้ำมันอยู่เนาะ เนี่ยกำลังสิออกน้ำมันซื่อๆเนาะ ยังบ่สุกเนาะ เนี่ย โอ้ ทุกคน ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะ กระฮอกของเฮาเนาะ นี่ ตอนนี้เฮาสิกินข้าวกันเนาะ ข้าวมื้อเที่ยง ข้าวฮอบเดิกเนาะ ข้าวฮอบเดิกเนาะ นี่ โอ้ จากตอนเมื่อกี้เฮาไปเอายอดหวายเนาะ เอายอดหวายไหม้จนไหม้หมดเนาะ นี่ โอ้ เอา ตกหมด เดี๋ยว เนี่ย เมื่อกี้เฮาไปตัดยอดหวายเป็นกะทันหันเนาะ จนโตกระฮอกนี่ไหม้หมดเนาะ นี่คือเมื่อกี้เฮาไปเอายอดหวายแล้วกะ โตกระฮอกมันไหม้ไปอีกหนึ่งเนาะ ไหม้หนังมันเนาะ ตอนนี้เฮากินก่อนเนาะ นี่โห เบิ่ง ว้าว แล้วก็จะมีเผ็ดดิบเนาะ สุดยอด เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาน้ำล้างอีกเนาะ บ่ได้ล้างน้ำอีกเนาะ เพราะว่าบ่มีน้ำเนาะ มันมีกลิ่นหอมแบบของตัวกระฮอกเนาะ บ่ใช่ เอามา คือแบบตัวกระฮอกนี่เนาะ คือแบบเนื้อกระฮอกนี่เนาะ เฮาบ่ได้เอาน้ำล้าง แล้วก็เป็นเนื้อสดๆ เนาะ ที่เฮาเอาเผากินเนาะ ทอดคนแล้วก็เผากินเลยเนาะ หรือว่าย่างกินเนาะ <laughs> กับเผ็ดดิบ คือกินข้าวอยู่ในป่ากินหยังกะแซ่บไปหมดเนาะ ขนาดกินข้าวกับพริกก็ยังแซ่บเนาะ เดี๋ยวก็หอก คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่ป่ากินข้าวกับเกลือ นะ ก็แซ่บเนาะ ข้าวเหนียว หวาย มื้อนี้ตากล้องกะ คือสิหิวแฮงเลยเนาะ เดี๋ยวสิให้ตากล้องมากินพร้อมเนาะ โอเค นี่ตอนนี้เราก็เอาตากล้องมากินนำแล้วเนาะ กินข้าวฮอบเดิกเนาะพี่น้องเนาะ มันหอมเนื้อกระรอกที่เราจับถอนขนเมื่อกี้เนาะ เขาบ่ได้ล้างมือเนาะ บ่มีน้ำล้างมือ กินหวาน เผ็ดดิบ กินข้าวอยู่ป่าแซ่บแล้วก็สงบดีเนาะ แต่เสียดายมันมียุงเนาะ <laughs> แต่ว่าเฮาก่อไฟไว้เนาะ ยุงบ่มาใกล้เนาะ บ่เข้ามาใกล้เนาะ หลังจากที่เฮากินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เฮาสิไปหา เลาะหาอันที่นอนของนกหรือว่าโตอีเห็นหรือว่าโตกระฮอกต่างๆ เนาะ ไปส่องเบิ่งว่าอยู่ระหว่างป่าเนี่ยมันมีบ่เนาะ ประมาณ 12 โมง หรือว่าตี 2 พุ้นแหละ ค่อยกลับเนาะ น้ำกินกะ <coughs> คือสิบ่พอหรือว่าบางทีก็พอเนาะ สำหรับน้ำที่เฮาสิเดินทางคืนนี้เนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ดึกละ ดึกมากแล้ว ดึกมากแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะฮอดจักโมงวะ 10 โมงกว่าแล้วเนาะ 10 โมงกว่าหรือว่า 4 ทุ่มเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปซอกยิงตัวอีเห็นหรือว่าตัวกระรอกหรือว่าอันตัวสัตว์ต่างๆเนาะ หรือว่าตัวนกหลายๆอย่างเนาะ ตอนนี้เฮาสิเดินทาง ไป ทางพุ้นเนาะ สิขึ้นภูแล้วก็ สิออกไปสวนของตากล้องนี่เนาะ แล้วก็ค่อยเข้าไปในป่า อีก แห่งหนึ่งเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดี